Hi, welcome to goodmorningteacher ต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูจะสอนการใช้คำว่า may ใน 2 กรณีนี้ค่ะ กรณีแรกนะคะ เราใช้ในการขออนุญาต เราเหมือนพูดขอให้ใครทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งหรือว่าอนุญาตให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ไหมเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า may อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ May I go out, please? May I come in, please? แต่ว่าจริงๆ แล้วนอกจากขออนุญาตเข้าห้องออกห้องไปห้องน้ำนะคะ เราสามารถนำคำว่า may เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น เราจะขอกระดาษแผ่นนั้นหน่อยอย่างเงี้ย เราสามารถพูดแบบสุภาพได้นะคะ ก็คือคำว่า May I have that paper, please? มันก็จะดีกว่าการที่เราพูดว่า Give me that paper คือถ้า give me that paper อะมันจะสุภาพน้อยกว่าไม่ได้ผิดนะคะ เพียงแต่มันจะสุภาพน้อยกว่าแบบนี้ดีกว่า หรือว่าเราจะขอรายงานการประชุมวันนี้ เราก็จะเป็น May I have a meeting report? ก็ได้นะจ๊ะ แต่ทีนี้ทางนี้ทางนั้นนะคะ may เนี่ยจริงๆแล้วนอกจาก may แล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ could หรือ may มาแทนกันก็ได้ อันนี้คือแบบกรณีแรกนะคะ กรณีที่ 2 เราใช้ may ในการพูดถึงสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เช่น It may be true เฮ้ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ หรือ He may know เฮ้ยเขาอาจจะรู้ หรือว่า I may be late ฉันว่าฉันน่าจะไปสายแน่นี้แบบนี้นะคะ หรือถ้าจะเป็นคิดว่าเป็นไปได้นะ แต่ว่าเป็นในทางปฏิเสธเนี่ย ก็เช่น He may not know เขาน่าจะไม่รู้หรอก It may not be true มันน่าจะไม่เป็นเรื่องจริงนะ แบบนี้นะคะ ก็ลองไปเลือกใช้ดูนะคะ คุณครูว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้งาน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bye, see you next time.